ถ้าคืนหนึ่งคุณต้องเลือก ระหว่างแม่ที่แท้จริงกับเงาที่อ้างว่าเป็นแม่ คุณจะเชื่อใคร เรื่องราวสั้นๆที่เริ่มจากเสียงลมและแม่น้ำเงียบสงบ แต่กลับพาคุณไปสู่ฝันร้ายที่หลอนติดหัวใจ จนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้าย อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว เพราะแค่ได้ฟังคุณจะไม่มีวันลืม ทิ้งแม่ลงแม่น้ำลองฟังครั้งเดียวจำไปจนแก่เรื่องสั้น เสียงลมพัดแรงหอบกลิ่นโคลนคาวคละคลุ้ง แม่น้ำกว้างดำคล้ำราวกับไม่มีจุดสิ้นสุด ผิวน้ำสะท้อนแสงจันทร์วูบวาบเหมือนตาใครสักคนกำลังจ้อง หัวใจของเขาเต้นแรงจังหวะถี่จนได้ยินชัดเจนในอกตัวเอง มือที่จับแขนของหญิงชราสั่นไม่หยุด ผิวเหี่ยวย่นของแม่เย็นเฉียบราวกับหินเปียกฝน แม่เงยหน้ามองเขาดวงตาขุ่นมัวแต่เต็มไปด้วยแวววิงวอน ริมฝีปากสั่นพยายามเปล่งเสียงแต่คำพูดขาดหายไปในลมกลางคืน เสียงจักจั่นยังดังรอบฝั่งแต่กลับเหมือนเลือนหาย เหลือเพียงเสียงน้ำกระทบตลิ่งดังตึงตังไม่หยุด เงาดำของต้นไม้ใหญ่กดทับลงมาเหมือนกำแพง ราวกับทั้งโลกกำลังบีบเขาให้ตัดสินใจ เหงื่อไหลลงข้างแก้มผสมกับน้ำตา ลมหายใจติดขัดรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดหาย ความเงียบหนักอึ้งปกคลุมจนแทบขยับไม่ได้ ทุกอย่างบีบรัดให้เขาเหลือเพียงทางเดียว มือเขาค่อยๆคคลายออก เสียงน้ำกระเพื่อมดังขึ้นอย่างน่าสะพรึง ร่างของแม่เอนตัวไปข้างหน้าช้าๆเหมือนเวลาเนิ่นยาว ดวงตาของแม่ยังคงจับจ้องเขาแม้ในวินาทีสุดท้าย เสียงร่างกระแทกลงน้ำดังดังตู้ม ละอองน้ำกระเซ็นเย็นเฉียบกระทบหน้าเขา คลื่นวงกลมกระจายออกไปกลืนหายสู่ความมืดมิด หัวใจของเขาหยุดเต้นชั่วขณะราวกับโลกทั้งใบดับวูบ ริมฝั่งเงียบสนิทไม่มีแม้แต่เสียงลม มีเพียงกลิ่นสาบน้ำหนักหน่วงแผ่ซ่านเต็มปอด เขายืนแข็งค้างสองมือยังสั่นเหมือนจะหลุดจากร่าง ภาพสุดท้ายของแม่ยังตรึงตาราวกับประทับลงลึกในวิญญาณ ริมฝั่งยังคงมืดมิดราวกับซ่อนความลับที่ไม่อาจเปิดเผย สายน้ำไหลเอื่อยแต่เสียงกลับดังโครมครามในหูเขา ทุกหยดน้ำที่กระทบหินกลายเป็นเสียงตอกย้ำ เสียงเตือนที่ก้องอยู่ในหัวเหมือนคำสาปไม่มีวันจบสิ้น เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว พื้นดินชื้นแฉะยวบยาบกลิ่นโคลนผสมกลิ่นเน่าอับตีขึ้นจมูก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอกร่างกายสั่นสะท้านเหมือนจะล้ม ความหนาวเย็นจากแม่น้ำซึมเข้าสู่กระดูกทำให้ขาไร้เรี่ยวแรง แต่แล้วเสียงบางอย่างดังแทรกเข้ามา เสียงกระเพื่อมของน้ำที่ไม่ปกติ เสียงคล้ายมือใครกำลังตีน้ำ เสียงดังสม่ำเสมอเหมือนกำลังพยายามลอยขึ้นมา เขาหยุดหายใจทันที ดวงตาเบิกกว้างมองไปยังกลางแม่น้ำ เงาคล้ำไหววูบขึ้นเหนือผิวน้ำ คล้ายเส้นผมยาวเปียกโชกสะบัดไปมา หัวใจเขาร่วงวูบลงสู่ท้อง ความหนาวเย็นแล่นผ่านสันหลังจนขนลุก สายตาไม่กล้ากระพริบ ริมฝีปากขยับแต่ไร้เสียงใดเล็ดลอดออกมา ผิวน้ำแตกกระจาย เงาร่างโผล่ขึ้นมาพร้อมกับเสียงหอบหนัก เป็นแม่ของเขาดวงตาขุ่นมัวยังคงจับจ้องตรงมา เสียงไอสำลักน้ำดังขาดห้วงทว่าฝืนเปล่งเสียงออกมาได้ ลูกทำไม เสียงนั้นแผ่วเบาแต่หนักหน่วง เหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกเขา ความรู้สึกผิดถาโถมเหมือนน้ำท่วม เขาถอยยกรูสองมือกุมหูแน่นพยายามไม่ฟัง แต่เสียงแม่ยังคงดังซ้ำในหัว ก้องสะท้อนไม่ว่าจะหลับตาหรือหันหน้าหนี เขาเห็นภาพแม่ดิ้นรนตีน้ำแขนสั่นระริก เสียงกระอักน้ำปนกับเสียงครางอันน่าสะพรึง แสงจันทร์สาดลงมาพาดเงาแม่ชัดเจนบนผิวน้ำ ร่างนั้นไม่ยอมจมลง ยังคงพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาหาเขา สายตาคู่นั้นเต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดและคำถาม เขารู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้าง พื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือน เสียงหัวใจดังจนหูอื้อ ภาพทุกอย่างรอบตัวเริ่มพร่าเลือนแต่เสียงแม่กลับชัดเจนกว่าเดิม ลูกอย่าทิ้งแม่ คำพูดนั้นแทงทะลุเข้าไปในจิตใจ เขาแทบหยุดหายใจร่างกายชาแข็ง ความทรงจำในวัยเด็กหวนกลับมาอย่างฉับพลัน ภาพแม่กอดปลอบยามร้องไห้ภาพแม่ยื่นข้าวยามหิวโหย ทุกภาพชัดเจนจนเจ็บปวด เขาเอื้อมมือออกไปโดยไม่รู้ตัว มือสั่นเทาพยายามไขว่คว้าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่สิ่งที่สัมผัสได้กลับไม่ใช่เนื้อหนัง กลับเป็นเพียงความเย็นเฉียบของสายน้ำ ร่างแม่เริ่มเลือนหาย เสียงสำลักค่อยๆแผ่วลง เหลือเพียงตาคู่นั้นที่ยังจับจ้อง เหมือนจะตรึงเขาไว้ชั่วนิรันดร์ หัวใจเขาแทบแตกสลาย ความมืดรอบตัวเริ่มปิดล้อม สายน้ำกลายเป็นกำแพงกดทับ เสียงในหัวดังขึ้นไม่หยุดร้องเรียกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลูกลูกลูก เสียงเรียกนั้นดังก้องกังวานไม่รู้สิ้นสุด เหมือนก้องมาจากใต้ลึกของสายน้ำ เหมือนดังจากข้างหู เหมือนดังอยู่ในกะโหลกของเขาเอง เขาปิดหูแน่นจนเล็บจิกเข้าหนังหัว แต่เสียงยังไม่หยุด เสียงสะอื้นไห้ของแม่แทรกเข้ามาเป็นจังหวะ เหมือนมีมือมืดกำลังบีบหัวใจให้แตกออก ลมหายใจเขาไม่เป็นจังหวะ ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนคนถูกไข้จับ สายตาจับจ้องไปยังผิวน้ำที่ยังคงสั่นระริก วงคลื่นเล็กๆพุ่งเข้าหาฝั่งเหมือนมีใครกำลังเดินตรงเข้ามา เขาถอยหลังจนแผ่นหลังชนต้นไม้ใหญ่ริมตลิ่ง เสียงนกกลางคืนเงียบหายไปอย่างไร้ร่องรอย โลกทั้งใบเหลือเพียงเขาและเสียงของแม่ เสียงที่เหมือนสาปแช่งมากกว่าจะวิงวอน เงาใต้ผิวน้ำก่อตัวขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงศีรษะหรือเส้นผม แต่เป็นร่างสูงชะลูดที่โผล่ขึ้นมาทั้งร่าง ผิวซีดเซียวเปียกชุ่มและดวงตาที่ไม่มีแววมนุษย์เหลืออยู่ ร่างนั้นค่อยๆเดินบนผิวน้ำ แต่ละก้าวทำให้น้ำกระเพื่อมสั่น เสียงน้ำหยดดัง แปะแปะ เหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลังสู่จุดจบ เขากลั้นหายใจดวงตาแทบหลุดจากเบ้า ริมฝีปากสั่นแต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา เงานั้นหยุดยืนตรงริมฝั่ง ยื่นมือซีดเย็นออกมาตรงหน้าเขา นิ้วที่ยาวเหยียดเหมือนรากไม้ เล็บดำคล้ำเปื้อนโคลน ปลายนิ้วเกือบแตะหน้าผากเขา ในจังหวะนั้นเองเขาได้ยินเสียงกระซิบชัดเจน ลูกลงมาอยู่กับแม่ เลือดในกายเขาเหมือนหยุดไหล หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ความเย็นเฉียบแล่นปกคลุมตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เขาไม่รู้ว่าขาค่อยๆก้าวไปข้างหน้าตั้งแต่เมื่อไร สองเท้าจมลงในโคลนริมตลิ่ง น้ำเย็นจัดซึมเข้าสู่ข้อเท้า เสียงหัวใจดังกลบทุกสิ่ง ดวงตาเบิกกว้างเหมือนถูกสะกด ร่างเงาแม่ยังยืนรออยู่กลางแม่น้ำ แขนทั้งสองกางออกเหมือนจะโอบกอด ดวงตาสีขุ่นมัวสะท้อนแสงจันทร์วาบวับ เขารู้สึกเหมือนทั้งโลกเหลือเพียงสิ่งนั้นเท่านั้น แต่ทันใดนั้นเอง เสียงแตกหักดังมาจากข้างหลัง เสียงเหมือนกิ่งไม้หักแรงๆ เขาสะดุ้งหันขวับไปทางเสียงนั้น ดวงตาเขาเบิกกว้างยิ่งกว่าเดิม เพราะสิ่งที่เห็นไม่ใช่เพียงความมืด แต่เป็นเงาอีกเงาหนึ่ง รูปร่างเล็กบอบบางแต่คุ้นเคยอย่างยิ่ง เงานั้นคือแม่อีกคนหนึ่ง แม่ที่ไม่ได้เปียกน้ำ แม่ที่สวมเสื้อผ้าเก่าๆที่เขาจำได้ชัด แม่ที่ยืนหอบหายใจริมต้นไม้จ้องเขาด้วยความตกใจสุดขีด ดวงตาของเธอเบิกโพลงน้ำตาไหลพราก เสียงแหบพร่าดังออกมาชัดเจน ลูกอย่าทำอย่างนั้นแม่อยู่ตรงนี้ หัวใจเขาแทบระเบิด หูอื้อจนไม่ได้ยินอะไรอีก เขาหันไปมองแม่น้ำ ร่างที่ยืนกางแขนรออยู่กลางน้ำยังคงยิ้มแสแยะ สายตาวาวโรจน์ไม่ใช่สายตาของแม่ที่เขาเคยรู้จัก สองภาพซ้อนทับกันในหัว ความจริงกับความหลอน เลือดกับน้ำตา ความรักกับความกลัว เขายืนนิ่งหายใจไม่ออก ไม่รู้ว่าควรก้าวไปข้างหน้าหรือถอยหลัง เสียงแม่ทั้งสองดังแทรกกัน เสียงหนึ่งวิงวอนอีกเสียงหนึ่งเย็นเยียบสะกดจิต เขาต้องเลือก เขายืนตัวแข็งเหงื่อท่วมทั้งตัวเหมือนยืนอยู่กลางไฟ แต่ร่างกลับเย็นชืดราวกับถูกฝังในน้ำแข็ง เสียงหัวใจเต้นแรงสลับกับเสียงแม่ทั้งสอง ดังตีกันวุ่นวายในกะโหลกจนแทบแตกออก แม่ที่ยืนริมต้นไม้มือสั่นเทาแต่ยังยื่นออกมา สายตาเต็มไปด้วยความห่วงใยเจ็บปวดและจริงแท้ แม่ที่เขารู้จักแม่ที่เคยกอดเขาแน่นยามฝันร้าย แม่ที่ไม่เคยหันหลังหนีแม้วันที่เขาล้มเหลวที่สุด แต่แม่อีกคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางแม่น้ำร่างสูงชะลูดเหมือนเงาอสูร ริมฝีปากคลี่ยิ้มค้างสายตาแข็งกร้าวเย็นเยียบ เสียงกระซิบที่ก้องเข้ามาเหมือนงูเลื้อยพันรอบหัวใจ ลูกลงมาลงมาอยู่กับแม่ เขากุมขมับหัวแทบแตกเป็นเสี่ยง ความทรงจำดีๆวิ่งสวนกับความกลัวที่กำลังครอบงำ ภาพแม่ยิ้มยามหุงข้าว ภาพแม่ร้องไห้ตอนเขาล้มป่วย ตีกันกับภาพเงาดำกำลังจะฉุดเขาให้จมดิ่ง ดินริมฝั่งเริ่มทรุดตัว น้ำเซาะเข้ามาเรื่อยๆเหมือนจะกลืนกินเขา เท้าทั้งสองจมลึกขึ้นทุกวินาที เขาต้องเลือกเดี๋ยวนั้นไม่เช่นนั้นแม่น้ำจะตัดสินแทน เขาหันไปมองแม่บนฝั่งอีกครั้ง น้ำตาของเธอสะท้อนแสงจันทร์ส่องประกายเจ็บปวด เสียงเธอสั่นพร่าแต่หนักแน่น ลูกนั่นไม่ใช่แม่อย่าไปอย่าหลงเชื่อ คำพูดนั้นแทงลึกเข้าในจิตใจ ทำให้เขาเริ่มเห็นชัด ว่าแม่ที่ยืนอยู่กลางแม่น้ำไม่มีแม้แต่อุณหภูมิของความรัก รอยยิ้มของร่างนั้นคือรอยยิ้มของความตาย เงากลางน้ำเริ่มเปลี่ยนแปลง ผิวที่ซีดเซียวกลายเป็นเน่าดำ ดวงตาขุ่นมัวแปรเป็นหลุมว่างเปล่า ร่างทั้งร่างสั่นไหวเหมือนผ้าขี้ริ้วถูกน้ำซัด เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูง ลูกมาหาแม่มาหาแม่เดี๋ยวนี้ โลกทั้งใบสั่นสะเทือน น้ำพุ่งขึ้นเหมือนถูกมือหือหมาปั่น เขาแทบล้มขมำแต่ยังยึดลำต้นไม้ไว้แน่น เลือดสูบฉีดแรงจนตาพร่า ทว่าในหูยังได้ยินเสียงแม่บนฝั่งตะโกนสุดแรง รีบมาหาแม่อย่ามองมัน เสียงนั้นเหมือนสะบัดเขาออกจากฝันร้าย เขากัดฟันใช้แรงเฮือกสุดท้าย ดึงขาออกจากโคลนเหนียวที่รั้งไว้ และวิ่งกระโจนไปหาแม่ที่อยู่ริมต้นไม้ ทันใดนั้นเอง เงาดำกลางแม่น้ำกรีดร้องสะเทือนใจ เสียงดังแผดเหมือนโลหะขูดกระจก สายน้ำปั่นป่วนจนเกิดคลื่นสูงซัดเข้าฝั่ง ร่างนั้นค่อยๆละลายกลายเป็นเศษโคลนสีดำ จมหายลงไปในความมืดมิดเบื้องล่าง เขาล้มลงกับพื้นหอบหายใจแรง มือยังคงจับแขนของแม่บนฝั่งไว้แน่น น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว เสียงแม่น้ำค่อยๆสงบแต่หัวใจเขายังคงเต้นไม่หยุด แม่กอดเขาแน่นจนเขารู้สึกถึงความอุ่น กลิ่นคุ้นเคยที่เขาเกือบลืมไป แม่พูดเบาๆทั้งน้ำตา แม่ยังอยู่ตรงนี้อย่าปล่อยมือแม่อีกนะลูก เขาซบหน้าลงบนไหล่ของแม่ เสียงสะอื้นดังออกมาอย่างไม่อายฟ้าอายดิน และในห้วงนั้นเองเขารู้แน่ชัด ว่าความผิดที่เขาเกือบก่อขึ้น จะตามหลอกหลอนเขาไปจนแก่ เสียงลมหายใจของเขายังติดขัด อกกระเพื่อมขึ้นลงแรงเหมือนจะขาดใจ แม่น้ำกลับมานิ่งสงบแต่ความเงียบนี้ไม่ใช่ความสบายใจ มันเหมือนผืนผ้าที่คลุมร่างศพอึดอัดและน่าหวาดหวั่น เขายังคงกอดแม่แน่นราวกับกลัวว่าเธอจะหายไป มือเกาะแขนจนเล็บจิกแต่แม่ก็ไม่ปัดป้อง เธอเพียงลูบศีรษะเขาช้าๆสายตาเต็มไปด้วยความรัก เป็นความอบอุ่นที่เขาเกือบสูญเสียไปตลอดกาล แต่ความเงียบก็ไม่คงอยู่นาน เสียงน้ำหยดลงจากกิ่งไม้เหนือหัวดัง แปะแปะ เสียงเล็กน้อยนั้นสะท้อนในหูเขาเหมือนระฆังเตือนภัย เขาเงยหน้าขึ้นทันทีสายตาสั่นระริก เงาจันทร์บนผิวน้ำไม่ได้สงบนิ่ง คลื่นเล็กๆก่อตัวขึ้นเองแม้ไม่มีลมพัด เป็นวงกลมเล็กๆที่ขยายออกเหมือนใครขว้างหินลงไป หัวใจเขาเต้นโครมครามอีกครั้ง แม่ยังคงจับแขนเขาไว้แต่แววตาของเธอสั่นไหว เหมือนเธอก็เห็นสิ่งเดียวกัน เธอกระซิบเสียงเบาสั่นสะท้าน มันยังไม่ไปไหน ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องไกลๆลอยมาตามลม เสียงเหมือนคนถูกน้ำกดจมพยายามตะเกียกตะกายขึ้นหายใจ แต่กลับเต็มไปด้วยโทสะและคำสาป เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วผืนป่าจนใบไม้สั่นไหว เขาเอามือกุมหูอีกครั้งแต่เสียงยังลอดเข้ามา ไม่ใช่เพียงเสียงเดียวแต่หลายเสียง เสียงของหญิงชราเสียงของเด็กเสียงของชายหนุ่ม เหมือนเสียงวิญญาณมากมายที่ถูกกลืนลงในแม่น้ำแห่งนี้ แม่บีบมือเขาแน่นกว่าเดิม ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เธอหันไปมองแม่น้ำและพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ลูกที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับมนุษย์เราไปจากที่นี่เถอะ เขาพยักหน้าอย่างไม่ลังเล ทั้งคู่พยายามพยุงกันลุกขึ้นจากพื้นโคลน แต่ขณะนั้นเองพื้นดินใต้เท้าก็ไหวสะเทือน เหมือนมีบางอย่างขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ใต้แม่น้ำ ผิวน้ำแตกออกคลื่นกระจายสูงขึ้น เสียงโครมดังสนั่นกลางความมืด เงาดำมือหมาโผล่ขึ้นจากแม่น้ำ ไม่ใช่เพียงร่างแม่ปลอมอีกต่อไปแต่เป็นเงามหารที่รวมร่างวิญญาณหลายตนเข้าด้วยกัน ดวงตานับสิบดวงลืมโพลงจากเงาดำ แต่ละดวงตาเบิกกว้างติดอยู่ในสภาพทรมานชั่วนิรันดร์ เสียงร้องโหยหวนดังระงมเหมือนประสานเป็นเพลงสาป ทุกเสียงพุ่งตรงมาที่เขาร้องเรียกชื่อเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลูกลูกลูก เขาล้มลงกับพื้นอีกครั้งมือสั่นระริก แม่พยายามดึงเขาให้ลุกขึ้นแต่ร่างกายเขาไม่ขยับ เหมือนถูกแรงมืดถ่วงไว้แน่นหนา แม่น้ำเริ่มแผ่ไอเย็นจัดปกคลุมทั้งป่า เขามองไปที่แม่น้ำอีกครั้ง เงาดำนั้นค่อยๆยื่นแขนออกมาหลายสิบแขน แขนยาวเหยียดเหมือนเถาวัลย์เน่าเปื่อย เล็บแหลมคมกำลังเอื้อมมาทางเขาและแม่ หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บปวด เขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เพียงฝันร้าย แต่คือคำสาปของแม่น้ำ คำสาปที่ไม่ยอมปล่อยใครที่ก้าวเข้ามา แม่ตะโกนสุดเสียงทั้งน้ำตา ลูก วิ่งไป อย่าหันกลับมา เสียงนั้นเป็นทั้งคำสั่งและคำวิงวอน เขาไม่รู้ว่าแรงจากที่ไหนทำให้ร่างกายเขาขยับ ขาเริ่มก้าวออกไปทั้งที่ยังสั่นเหมือนจะล้ม เขาหันมองแม่เพียงชั่ววินาทีเดียว และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเขาเย็นเยียบยิ่งกว่าความตาย เขาหันกลับไปมองแม่เพียงเสี้ยววินาที และภาพที่เห็นทำให้ลมหายใจของเขาหยุดลง แม่ที่กอดเขาเมื่อครู่ แม่ที่พูดกับเขาอย่างอ่อนโยน ในตอนนี้ร่างกายค่อยๆซีดขาวโปร่งใส เหมือนละอองหมอกที่กำลังถูกลมพัดพา ดวงตาของเธอยังเต็มไปด้วยความรัก แต่มีแววเศร้าเจือปนอยู่ลึกๆ ริมฝีปากขยับช้าๆพูดประโยคสุดท้าย แม่อยู่กับลูกไม่ได้แล้ว แต่แม่จะคอยมองลูกเสมอ น้ำตาเขาไหลพราก เขาพยายามเอื้อมมือไปคว้าแต่สัมผัสได้เพียงอากาศว่างเปล่า ร่างของแม่แตกสลายเป็นละอองแสงจันทร์ ลอยหายไปท่ามกลางความมืด เสียงกรีดร้องของเงาดำหมาดังสะท้อน ราวกับโกรธเกรี้ยวที่สูญเสียบางสิ่ง มันกวัดแกว่งแขนหลายสิบข้างจนน้ำปั่นป่วน แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเองพื้นป่ารอบตัวกลับสว่างขึ้น แสงจันทร์สาดลงแรงกว่าที่เคย กระทบผิวน้ำจนแตกกระจายเป็นประกาย เงาดำกรีดร้องสุดเสียงก่อนร่างมันแตกสลาย สลายกลายเป็นละอองควันดำจมหายลงในแม่น้ำลึก ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง ลมพัดเพียงเบาๆใบไม้ไหวแผ่ว แม่น้ำกลับนิ่งสงบเหมือนไม่มีสิ่งใดเคยเกิดขึ้น แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยบาดแผลที่ไม่มีวันหาย เขาทรุดลงนั่งริมตลิ่ง สายตายังคงมองไปยังผืนน้ำกว้าง ความหนาวเย็นกัดกินกระดูกแต่เขาไม่ขยับ เพราะยังเฝ้ารอรอว่าจะได้เห็นแม่อีกสักครั้ง แต่สิ่งที่เหลือมีเพียงเสียงลม และความทรงจำสุดท้ายที่แม่ทิ้งไว้ให้ คำพูดที่ฝังอยู่ในใจตราบจนวันตาย อย่าทิ้งแม่ และเขารู้ทันที ว่าเรื่องราวในคืนนั้น จะเป็นบาดแผลที่เขาจะจำไปจนแก่ เหมือนคำสาปที่ไม่มีวันเลือนหายไปกับกาลเวลา